เนย เธอเพิ่งจะเรียนอยู่ชั้นม หก เนยเป็นเด็กน่ารัก ยิ้มแย้มแจ่มใส เข้ากับคนอื่นๆได้ง่าย แถมยังเป็นคนขี้เล่น ยิ่งถ้าได้สนิทกันแล้ว เนยก็จะชอบหยอกล้อและเล่นสนุกด้วย โดยเฉพาะกับพี่เขยของเธอ ที่ดูเหมือนว่าเนยจะรักพี่เขยคนนี้มาก เพราะเธอเองก็อยากจะมีพี่ชายแท้ๆสักคน พี่น้องที่โตมาด้วยกันก็มีแต่ผู้หญิงทั้งสามคน พอพี่คนโตแต่งงานมีครอบครัว มันจึงทำให้เนยสนิทสนมกับวิษณุมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าวิษณุจะไม่ค่อยอยากที่จะอยู่ใกล้กับเนยสักเท่าไหร่ ซึ่งไม่เหมือนกับเมื่อก่อน ตอนนั้นเนยก็ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆ และก็ชอบเล่นขี่คอกับวิษณุอยู่บ่อยๆ พอโตขึ้นมา ปีนี้ดูเหมือนว่าเนยจะโตเป็นสาวมากขึ้น แต่ด้วยความที่เนยเอง เธอก็ยังคิดว่า เธอยังคงเป็นเด็กเหมือนเมื่อก่อน เวลาออกไปไหน จึงมักจะเรียกให้วิษณุรอ และอยากจะขึ้นขี่หลังเขาอยู่เป็นประจำ พี่นุรอเนยด้วยสิคะ วิษณุต้องหยุดเดิน และหันไปมองน้องสาวของเมียตัวเองที่เรียก ตอนนี้เนยดูโตเป็นสาวขึ้นมาก จนมันทำให้วิษณุไม่กล้าที่จะอยู่ใกล้กับเธอ เวลาที่ได้กลิ่นกายของหญิงสาวบริสุทธิ์ มันช่างรู้สึกกระชุ่มกระชวยมาก เขากลัวใจตัวเองที่เผลอทำเรื่องไม่ดีขึ้น อ้าวเนย มีอะไรกับพี่หรือเปล่าล่ะ พี่นุจะรีบไปไหนล่ะคะ ทำไมไม่เรียกเนยไปด้วย พี่ก็จะรีบออกไปที่นาน่ะสิ นี่มันก็สายมากแล้ว เดี๋ยวแดดจะร้อน ถ้าอย่างนั้นให้เนยไปด้วยนะพี่นุ เนยอยากไปเล่นที่นาด้วย วิษณุก็ไม่อยากจะปฏิเสธ เพราะเนยเองก็จะชอบไปกับเขาทุกครั้งตั้งแต่เล็กจนโต แม่ของเนยก็มีลูกสาวสามคน แต่ว่าเนยจะอายุห่างจากพี่ๆทั้งสองคนมาก เพราะเมื่อก่อนแม่ของเนยก็กะว่าจะมีลูกแค่สองคน หล่อนจึงทำหมัน แต่พอเวลาผ่านไป จนพี่สาวทั้งสองโตเป็นสาวกันหมด แม่ของเธอก็ได้ตั้งท้องมีเนยขึ้นมา เพราะแม่เล่าว่าหมันที่แม่ทำมันหลุด จึงทำให้เนยเกิดมามีอายุห่างจากพี่ๆทั้งสองคนมาก เนยรีบเดินตามหลังวิษณุไปติดๆ พี่หนูรอเนยด้วยสิ เนยเหนื่อยจะเดินไม่ไหวแล้วนะ เหนื่อยก็นั่งพักก่อนก็ได้ ไม่เอา เนยอยากขี่หลังพี่นุมากกว่า จะดีเหรอเนย พี่กลัวว่าพี่ตาลจะว่าเอานะสิ ไม่ว่าหรอกค่ะ เนยน่ะก็ขี่หลังพี่นุแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว นอกเสียจากว่าพี่นุจะรังเกียจเนย ไม่ใช่แบบนั้นนะเนย พี่ไม่เคยรังเกียจเนยเลยนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อน พี่นุหมายความว่ายังไงคะ ก็ตอนนั้นเนยยังเป็นเด็กน้อยกับโปโล แต่ตอนนี้ดูสิ เนยโตเป็นสาวแล้วนะ เดี๋ยวถ้าคนอื่นเขามาเห็นเข้า เขาจะเข้าใจผิดเอาได้ พี่ไม่อยากให้เนยถูกคนอื่นมองไม่ดี ไม่รู้ล่ะ ยังไงเนยก็จะขี่หลังพี่นุให้ได้ เนยก็ทำหน้าตางอนใส่วิษณุพี่เขยของเธอ วิษณุรู้ดีว่าเขาจะต้องยอมให้เนยขี่หลัง ถึงเขาจะพูดยังไง เนยก็คงไม่ยอม จนในที่สุดวิษณุก็ต้องยอมให้เนยขี่หลังจนได้ ไม่เอาน่าเนย นี่มันก็สายแล้วพี่จะรีบไปนา ไม่เอาค่ะ ถ้าพี่นุไม่ให้เนยขี่หลัง เนยจะนั่งตากแดดอยู่ตรงนี้ล่ะ คอยดูสิ เอาเอามาเร็วๆเข้า โตเป็นสาวแล้วยังอยากจะขี่หลังพี่อีก มาเร็วๆเข้าสิ เนยพอได้ยินพี่เขยเรียก เธอก็ยิ้มดีใจ รีบกระโดดขึ้นหลังพี่เขยทันที ตอนนี้เนยก็โตเป็นสาวแล้ว แถมยังมีรูปร่างที่อวบ หน้าอกก็ออกเห็นเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้ว พอเธอกระโดดขึ้นหลังพี่เขย เขาก็สัมผัสได้ว่ามีอะไรที่มากระทบที่แผ่นหลังของเขา วิษณุสัมผัสได้ถึงทุกส่วน เพราะเนยก็ไม่ระวังตัวเลย คิดแต่ว่าตัวเองยังเป็นเด็กน้อยยังไม่โต โอ้โห เนย เธอนี่ก็ตัวหนักไม่เบาเลยนะ ไม่หนักหรอกค่ะพี่นุ เร็วๆสิคะ แดดมันร้อน แหม นี่อย่างนี้ละมาเร่งพี่เลยนะ หนักก็หนัก นุรีบเดินอย่างไว เพราะเหลืออีกไม่ไกลมากนัก พวกเขาก็จะถึงเถียงนาแล้ว พอใกล้จะถึง วิษณุก็เดินลัดเลาะมาตามคันแทนาที่คดเคี้ยว จนบังเอิญเผลอไปสะดุดหลุมเข้า มันจึงทำให้ทั้งสองพลัดตกลงไปที่ข้างคันแทนา เนยล้มทับพี่เขยอยู่ด้านบน ทั้งสองสบตากัน พอตั้งสติได้ วิษณุก็รีบลุกขึ้นมาทันที เนยรีบลุกขึ้นสิ เธอตัวหนักขนาดนี้ยังจะมาล้มทับพี่อีกนะ อ้าว ก็พี่นุนั่นแหละเดินยังไงล่ะ ทำไมพาเนยล้มข้างทางแบบนี้ แหมก็เธอตัวหนักสักขนาดนี้ เอาลุกลุกจะได้รีบไปที่เถียงกัน ทั้งสองพอลุกขึ้นได้ก็พากันเดินไปที่เถียงนา พอเนยเดินไปได้สักพัก เธอก็รู้สึกปวดขาขึ้นมา พี่นุหยุดก่อน อะไรอีกล่ะเนย เนยปวดขา สงสัยจะเดินไม่ไหวหรอก พี่นุช่วยพยุงเนยไปด้วยสิ วิษณุรู้สึกโมโหให้กับน้องเมียของเขามาก แทนที่จะได้ออกมาคนเดียวอย่างสบายใจสักหน่อย ก็ดันมีน้องเมียตัวแสบตามมาด้วย วิษณุส่ายหน้าเบาๆ และรีบเดินมาหาเนยที่นั่งอยู่ พอเดินมาถึง วิษณุก็เอาแขนของเนยมาโอบที่ไหล่ของเขา ส่วนมือของวิษณุอีกข้างก็สอดเข้าไปที่เอวของเนย วิษณุคิดในใจว่า น้องเมียของเขามีรูปร่างที่อวบ และยังน่าสัมผัสทุกส่วน เต่งตึงมีน้ำมีนวลไปหมด ไม่ว่าจะสัมผัสไปที่บริเวณไหนก็เต็มไม้เต็มมือไปหมด ไม่เหมือนกับตาลเมียของเขา ที่แลดูผอมแห้ง ไม่ค่อยน่าสัมผัส เนยตัวอวบเต่งตึงจนมันทำให้วิษณุ รู้สึกใจเต้นตุ้มๆต่อมๆ จนมันทำให้เนยต้องพูดขึ้นมา ที่เห็นหน้าพี่เขยมีท่าทางแปลกๆ พี่นุเป็นอะไรหรือเปล่าคะ รีบเดินเข้าสิ แดดยิ่งร้อนๆอยู่ด้วย วิษณุรู้สึกโมโหให้กับน้องเมียเป็นอย่างมาก เขาจึงเหวี่ยงตัวของเนยนอนลง และอุ้มเนยขึ้นมา ทำเอาเนยต้องร้องกรีดเสียงดัง วิษณุรีบอุ้มเนยมาที่เถียงนา พอมาถึง เขาก็ค่อยๆวางตัวของเนยลงที่แคร่อย่างเบาๆ ถึงสักที พอวางเนยลงแล้ว น้องเมียตัวดีของเขาก็แอบยิ้มและหัวเราะอย่างชอบใจ แต่สีหน้าของวิษณุกลับดูเข้มขรึม ไหนพี่นุบอกว่าเนยตัวหนักยังไงล่ะ ทำไมถึงได้อุ้มเนย ก็เธอตัวหนักจริงๆนั่นล่ะ พี่ขี้เกียจต่อปากต่อคำกับเธอ เดี๋ยวก็จะเป็นโน่นเป็นนี่อีก แล้วเมื่อไหร่จะมาถึงเถียงนาสักที โธ่พี่นุ ทำไมถึงได้พูดแบบนี้ล่ะ เนยก็เสียใจแย่นะสิ คนอุตส่าห์มาเป็นเพื่อน วิษณุทำหน้าคิ้วขมวด และมองไปสบตาน้องเมียของเขา ที่เพิ่งจะอายุได้แค่สิบแปดปี แต่รูปร่างของเนยนั้นมันโตเป็นสาวหมดแล้ว เขาได้แต่คิดในใจว่า เด็กๆสมัยนี้ทำไมถึงได้โตเป็นสาวเร็ว เมื่อวิษณุได้อุ้มเนย มันก็ยิ่งทำให้เขาอดที่จะคิดไม่ได้ ยิ่งเวลาที่ได้อยู่ใกล้กับน้องเมียทีไร เขาก็รู้สึกร้อนวูบวาบไปทั้งตัว ยิ่งได้มาถูกเนื้อต้องตัวแบบนี้แล้ว มันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกมีอารมณ์แปลกๆขึ้นมาในตัว ที่จริงแล้วไม่ใช่แค่วิษณุที่รู้สึกแบบนั้น เนยเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน เพราะเด็กสมัยนี้มีฮอร์โมนเร็วมันก็เลยทำให้ร่างกายโตเร็วขึ้น เรื่องแบบนั้นก็เช่นกัน พี่นุคะ แล้วเมื่อไหร่เราจะเกี่ยวข้าวเสร็จสักทีล่ะคะ พี่ก็ไม่รู้สินะ เกี่ยวเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ อ้าว แล้วทำไมเราไม่เอารถเกี่ยวข้าวล่ะคะ จะได้เสร็จเร็วๆ ก็เราไม่มีเงินไปจ้างเขาน่ะสิ เนี่ยพี่ก็กะว่าจะออกมานอนที่นากับตาล จะได้ตื่นแต่เช้ามาเกี่ยวข้าว ถ้าอย่างนั้นให้เนยมานอนด้วยนะคะพี่นุ ไม่ได้ เธอจะมานอนกับพวกพี่ได้ยังไงกัน มันลำบากนะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เนยอยากจะมานอนกับพวกพี่จริงๆ เอาเอาก็ตามใจเธอก็แล้วกัน พี่ขี้เกียจจะเถียงกับเธอแล้ว อยากมาก็มา แต่ว่าตอนนี้น่ะ พี่ขอนอนพักก่อนก็แล้วกัน ตื่นขึ้นมากินข้าวเสร็จค่อยลงไปเกี่ยวข้าว ให้แดดมันอ่อนๆกว่านี้สักก่อน ถ้าอย่างนั้นเนยก็จะนอนเหมือนกันค่ะ วิษณุรู้สึกหงุดหงิดที่น้องเมียเข้ามากวนใจเขาอยู่แบบนี้ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร เนยก็จะทำตามอยู่แบบนั้น พอทั้งสองนอนไปได้สักพัก วิษณุก็รู้สึกตัวขึ้น เพราะอากาศที่ร้อน แต่พอหันไปมองน้องเมียที่นอนอยู่ข้างๆ จนมันทำให้วิษณุตัวสั่นไปหมด เขาพบว่าน้องเมียได้ใส่เสื้อกล้ามสีขาวบางๆ พร้อมกางเกงขาสั้น เขามองดูน้องเมียตั้งแต่หัวจรดเท้า พร้อมกับกลืนน้ำลายลงคอ ยิ่งมองมันก็ยิ่งทำให้เขาตื่นตัวมากขึ้น วิษณุค่อยๆลุกขึ้นและหันซ้ายแลขวา มองไปดูรอบข้าง ว่ามีใครอยู่หรือเปล่า พอแน่ใจว่าไม่มีคนมา เขาจึงค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ๆกับน้องเมียทันที พอทางสะดวกแล้ว วิษณุก็ไม่รอช้า เขาคิดในใจว่าขนาดเขาทำถึงเพียงนี้ น้องเมียก็ยังนอนหลับ เหมือนไม่รู้สึกอะไรเลย วิษณุก็ถือโอกาสรีบทำจนภารกิจจบลงอย่างสวยหรู น้องเมียก็ลืมตาขึ้นมาทันที อ้าวเนย พี่นึกว่าเธอหลับไปซะอีก เนยไม่ได้หลับหรอกค่ะ เนยรู้สึกตัวดีทุกอย่าง ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า เออ เนย เธอช่วยเอาเรื่องนี้ปิดเป็นความลับได้ไหม เนยอย่าบอกเรื่องนี้กับพี่ตาลเลยนะ เนยไม่บอกพี่ตาลหรอกค่ะ แต่ว่าพี่นุต้องให้เนยมานอนที่นาด้วยนะคะ ก็ได้จ้ะ พี่ยอมให้เนยมานอนที่นาด้วยก็ได้ ว่าแต่ว่าเมื่อกี้น่ะ เนยไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ ทำไมเนยจะไม่รู้สึกล่ะคะ แต่ว่าตอนนี้เนยหงุดหงิดมากเลยค่ะพี่นุ ถ้าอย่างนั้นพี่ว่าเรามาต่อด้วยกันอีกไหมล่ะ เนยจะได้หายหงุดหงิดยังไงล่ะ หลังจากวันนั้นมาทั้งสองก็จะแอบมานอนนาด้วยกันอยู่บ่อยๆ โดยที่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ พี่เขยก็คอยเอาใจน้องเมียอย่างสุดกำลัง ส่วนน้องเมียก็ยิ่งได้ใจ และจะออกมาช่วยพี่เขยเกี่ยวข้าวอยู่ที่ทุ่งนาอยู่บ่อยๆ